สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม Natchanon TH นะครับในคลิปนี้ก็อยู่เกม TS Underswap นะครับผม ในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นฉากจบ Genocide นะครับผมก็คือฉากจบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ โอเคไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดผมเลือกที่จะไม่ตอบอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ มันจะเป็นไงอ่ะก็ได้นี่เป็นการตัดสินใจของเธอนะ ก็เธอเป็นเด็กดี งั้นไม่ต้องอ่ะไปกันเถอะ เอ้า ไอ้ดัมมี่มันเป็นอะไรงักหนาวะ เธอ อะไรนะเธอคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากและฉลาดเหรอเธอไม่ต้องฝึกงั้นเหรอ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะ ดูถูกดูถูกดูถูก จำคำพูดของฉันไว้เลยนะไอ้มนุษย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราคือศัตรูกัน อะไรของมันนะ คือทำอะไรเองก็ไม่พอใจงั้นน่ะโคตรน่าเบื่อไอ้คนประเภทนี้ ไปกันเถอะ ขนาด Asgore เอง ยังตกใจเลยเสียได้บริชามานะ โอเคเดี๋ยวหยิบให้หมดเลย เอามา candy หยิบมา เอามาอีก เอาให้หมดอ่ะ <laughs> เอาให้หมด อ้าว ฉันทำชามแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่เป็นไรนะเด็กน้อย อ่ะมาเลย อุ้ย ไงฟอกกีด เตรียมตัวตายก็ยัง เปื้อเอ้า Asgore บังเอ้ย ริบิตริบิต Asgore เป็นไรไหม ใช่ใช่ไม่เป็นไร ฉันขอโทษนะ เพื่อนฉันแค่ตกใจอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหรอกนะ ริบิตริบิตถ้าคุณพูดอย่างนั้นนะก็ ฉันหวังว่านายจะรู้สึกดีนะ เด็กน้อยฟอกกิตมันไม่อันตรายนะ มันก็สำคัญอยู่ที่เธอป้องกันตัวเอง เธอไม่ควรโจมตีโดยไม่มีการเตือนนะ การใช้ความรุนแรงนี่ไม่ใช่คำตอบเลย เมื่อเธอไม่ถูกโจมตีนะ งั้นไปต่อเถอะ <laughs> โอเคได้เวลาเก็บเวล ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี monster เยอะ นี่ไง เหยื่อรายแรกมาแล้ว โอเคได้แล้ว โอ้คงต้องใช้เวลานานแน่เลยกว่าจะฟาร์มครบนะ เดี๋ยวตัดดีกว่านะ เฮ้ยนี่ไงหน้าเรามืดแล้ว เริ่มจะกลายเป็น Chara แบบเต็มตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวหาต่อนะ นี่ไม่มีใครแล้ว อ้าว อ๋อไอพวกสามอัศวิน โอเคบทเดิม มา ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมนะ เอาใครก่อนดีนะ นายก่อนนะกัน โอ้โหอื่นเหมือนกันนะ โอ้ยังจะโดนอีก ตัวนี้ก็จะตีลำบากสุดละ โอเคกด X สโล ลาก่อน <laughs> เพื่อนนายตายกันนะ ทำไมรู้สึกว่าเพลงมันดูเพี้ยนๆนะ โอเค นายคือผู้ถูกเลือก เฮ้ถ้าโจมตีมันก็ไม่หลบยากนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เลย <laughs> ตัวสั่นเลย โจมตีไม่เป็นรูปแบบอะ ไอตัวนี้มันโจมตีแบบสเปซสปาแล้วนะ พอไม่มีเพื่อนแล้วตัวเองก็ไม่มั่นใจตัวเองใช่ไหมอ่ะ เอื้อ โอเคเวล4แล้ว เอ้ยหมวกโอเคเก็บมา อ๋อไอ้ดัมมี่ตัวนี้ จะเจอกันมันไหมเนี่ย อ๋อนี่ จนได้ เจอกันอีกแล้วนะไอ้ฆาตกร จำฉันได้ใช่ไหม ฉันไม่ลืมสิ่งที่เธอทำกับฉันนะ แล้วก็ monster คนอื่นๆด้วย บทพูดก็เหมือนเดิมอยู่นะแต่แค่เปลี่ยนไปนิดนึง มันว่าเรา ไอ้ดัมมี่มันด่าเราว่าเราดูถูกมัน อะไรของมัน โอเค save ก่อน เฮ้ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดต้อง จับคันโยกทางขวาก่อนนะ เนี่ยเพราะว่าน้ำไหลเยอะสุด โอเคก็ตรงกลางแล้วก็อันซ้าย โอเค perfect ดัมมี่ก็ตามติดเราติดเนี่ย <laughs> เรารู้วิธีออกมานะว่าต้องไปทางไหนด้วย โอเคหลบได้ โอ้ยิงประชิดขนาดนั้นมันจะหลบยังไง โอ้ยติดก้อนหินโอ้ อึบหยุดโอเค เข้า ปิด เดี๋ยวดัมมี่เดี๋ยวเราเก็บเวลก่อนเดี๋ยวจะมาแก้แค้นคืน โอเคได้ปืนมา เก็บมา ใส่เลยทอยกันโอเค เอาล่ะทุกคนก็มาเก็บเวลเลย ทั้งเมืองไฟดับเหรอ ทำไมมันดูมืดๆนะ โอ้ เพลงอย่างหลอน ไม่มีใครเลย ยังกับเมืองร้างไม่มีใครสักคน อุ้ย อ้าว เมื่อกี้เหมือนผมเห็น monster สีดำที่มันอยู่ข้างๆบ้านนะ เขาปิดประตูใส่หน้าเฉยเลย อ๋อเหมือนจะรู้แล้ว <laughs> กลัวเราหมด อ้าวเจอใคร อ๋อเมตาคริส แม่ ดูเหมือนว่าเธอคงจะเป็นฆาตกรสินะ เธอฆ่าผู้ชมของผม และผมคิดว่ามนุษย์คงไม่ใช่ตัวประหลาดหรอก บางทีก็อาจจะเป็นที่เธอ เช่ ไม่เป็นไร ถ้าเป็นการนองเลือดที่เธอต้องการแล้วก็ ผมเมตาคริสจะโชว์แบบไม่ลืมเลย เป็นแค่ผีก็ตายได้นะ เธอรู้วิธีการสู้ แต่ถ้าเกิดเธอโดนขนาดนี้จะได้ไหม ไอ้ท่านี้มันงมไม่ได้เนี่ย เหมือนมันบังคับโดนอะ เธออาจจะแข็งแกร่งแต่เธอคิดว่าโชคชะตาให้เธอชนะเหรอ อ๋อถ้ามันมีการปรับปรุงด้วย เมื่อผมว่าเธอจบศึกกันผมคงต้องแจ้งให้คนในใต้ดินรู้ถึงชัยชนะของผม โอ้ผมคงจะได้รับการเฉลิมฉลองในฐานะผู้กอบกู้ เอาปัจจุบันให้รอดก่อนนะก่อนจะพูดถึงอนาคต เหมือนถ้าไอตัวเมตาคิดมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ อีกนิดเดียว แล้วก็ monster ที่เคยฆ่าไปอ่ะ จะแก้แค้น โอ้ท่านี้มันหลบไม่ได้ ต้องยอมโดนอ่ะ โอ้2,000 ก็ อย่างน้อยผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ <laughs> ผมหยุดหัวเราะไม่ได้เลยน้ำตาจะไหล ไม่อยากจะเชื่อเลยจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมอะ ช่างเป็นตอนจบที่น่าเศร้ายอมตายเพื่อล้างแค้นให้กับ monster ผมสาบานว่าจะให้ความหวัง ก็เกือบจะไปบทกวีแล้วนะ มนุษย์ ถึงแม้ว่าเธอจะเร็วแต่ผมต้องชมเธอเลยนะ ในหมู่ผู้ชมทั้งหมดของผมอะ เธอเป็นคนที่น่าจดจำมากที่สุด มันเป็นการต่อสู้ จะถูกลงไว้ในประวัติศาสตร์ เอ้ามันไม่ตายเราไม่ได้เวลอ่ะ โอ้ โอเคเหลือใครให้เก็บเวลบ้าง แต่ทุกคนหายไปหมดเลยเราเก็บเวลไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะถึงบ้าน Asgore นะ แต่ที่ผ่านมา Asgore ไม่ได้โทรมาหาเราเลยนะ หรือว่าเขาจะคงจะรู้เรื่องแล้วนะ Asgore ออกมาคุยก่อน มันล็อก ออกมา <laughs> โอ้ โอเคไปก็ได้ อย่าบอกนะว่าเงินไง Asgore รออยู่ตรงนี้ มนุษย์ ตอนแรกฉันก็เชื่อว่าเธอกลัวทำไปเพราะเพียงแค่ป้องกันตัว แต่เธอกลับหา monster ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อข้า ฉันไม่รู้ว่าเป้าหมายของเธอคืออะไรกันแน่ ฉันเชื่อว่าใครๆก็สามารถกลับใจได้นะ อย่างไรก็ตามมันนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อยกเว้น ตามนั้นฉันไม่อนุญาตให้เธอไป มาเริ่มกันเลย โอ้ ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อได้ Asgore ไม่อยากฆ่า ขอคุยหน่อย ลองเช็คหน่อย พยายามจะทำให้ดีที่สุดกับทุกคนนะ เหมือนเดิม ไม่อยากฆ่า ถ้าเราตี Asgore ก็น่าจะตายครั้งเดียวอะ ไม่มีคำอธิบายที่ฉันทำลงไป Asgore ไม่ตอบอะไร งั้นลาก่อนนะ Asgore เตรียมตัวได้เลย เราคง นัดเดียวจอดนะ ปรับ ฮะ ไม่ตาย อ๋อ Asgore มันถึกนะมันตัวมันใหญ่ ถ้าเกิดเราเล่น Genocide ในเกม Undertale ปกติคือเราโจมตีครั้งเดียวตายหมดทุกตัวเลยนะ อ๋อ Asgore มันแข็งแกร่งมากเลย รู้สึกว่า skill ของ Asgore มันดูเร็วกว่าปกติอะ เนี่ยมันไวกว่าปกติเท่าที่ผมสังเกตนะ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เราเพิ่งจะเคยเห็น Asgore สู้เพื่อปกป้อง monster นะ โอเคท่าไม่ก็ยาก แค่มันดูเยอะขึ้นเฉยๆ โอ้มันจะหลบยังไงเนี่ย Asgore ก็ไม่ได้ตอบอะไรเราเลยนะ เงียบเฉยๆเลย ซ้ายขวากลางกลางจำไม่ทัน โอ้โดนจนได้อะ ไอ้ท่านี้ผมว่ามันหลบยากนะ มันมองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ ทำไม ก็ไม่รู้ว่า Asgore เรายังหาคำอธิบายให้เราไม่ได้เลย เดี๋ยวกินก่อนก็จะหมดตัว Asgore ดูแขนมันสั่นๆหรือเปล่าอะหรือผมคิดไปเอง เพื่อนฉันทุกคน เธอทำบายลงไป โอเค เนี่ย Asgore แขนสั่นๆนะ มันเขาจะเริ่มหมดแรงแล้ว ฉันให้ความเมตตากับเธอฉันให้เธอได้ไว้ใจและนี่คือผลตอบแทนเหรอ Asgore มันใกล้ตายแล้วแขนมันเริ่มสั่นแล้ว โอเค Asgore ลาก่อนนะ เธอ ฮะอะไร เฮ้ยยังมีอีก ชิบไม่ได้จำด้วย โอ้โดนเสียบโดนเสียบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ลูกไฟเพียบเลย เออหลบหลบหลบ <laughs> ตายจนได้ โอ้นี่คือแรงฮึดสุดท้ายของ Asgore เนาะ โอ้จบเลย นี่มันก็แค่ฝันร้าย ไปต่อ Chara ตื่นก่อน ตื่นเร็ว นี่มันแค่จุดเริ่มต้น จงมีความมุ่งมั่น โอเค Asgore มา รอบสอง รอบนี้ชนะแน่นอน เดี๋ยวต้องกินอาหารให้เลือดเต็มตอนช่วงสุดท้ายเลย โอ้เหลือไว้ทำไมเนี่ย โอ้ยังจะโดนอีก นะอาหารหมดแล้ว โอ้มา ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ซ้ายขอบกลางโอ้จำไม่ทัน โอเคขึ้นบน โอ้ยหลบอย่างยากเลย โอ้ยเกือบตาย งั้นก็คงจบแล้วสินะ ฉันได้บอก monster ให้ล็อกประตูแล้วหาที่หลบแล้วล่ะ อพยพเท่าที่จะทำได้ และฉันก็ได้เตือน monster ที่อยู่ข้างนอกแล้ว รู้ไว้นะมนุษย์ใน Underground เธอจะถูกทิ้งไว้อยู่ตัวคนเดียว ในนรก ชิบหายอะถ้า Asgore ได้เตือนผู้คนงั้นแสดงว่าแคนที่รออยู่ด้านนอกก็ ไม่อยากจะคิด <laughs> เฮ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ มีกุญแจอยู่ในฝุ่น อ๋อ อ๋อกุญแจบ้าน Asgore โอเคเดี๋ยวไปไขไง จะไปดูข้างในว่าบ้าน Asgore มีอะไรอยู่ไหม ไป save ก่อน เดี๋ยวใช้กุญแจ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรนะเตาผิงก็ไม่ได้จุดไฟ โอเคเหมือนเดิม อ๋อนี่ไงมีชา เอ้ยเดี๋ยวกดผิดไม่ใช่ โอเคชา หยิบมา โอเคเดี๋ยวไปหาทิมมี่กันนะ เดี๋ยวเรียกว่าทิมมี่มันจะ รู้สึกยังไงเกิดที่เราทำแบบนี้ ไงสวัสดีทิมมี่ ฮ่าฮ่า งานดี ดีกว่าฉันอีกนะ แม้ว่าจะมีคำถามนะ ทำไมล่ะ อะไรเป็นแรงผลักดันให้เธอทำแบบนี้ งั้นเธอก็มาไกลแล้ว เธอมีแผนจะทำอะไรต่อล่ะ อ่ะไม่ต้องกังวลนะโชคดีที่เราเอ้ย ฉันมีเพื่อนให้คำแนะนำได้นะ เธอต้องปล่อยความโกรธให้ไหลออกมาแล้วระบายออกมานะ เมืองนี้ไม่เคยเงียบมาก่อนมันช่างงดงามเหลือเกิน อยากทำอะไรก็ทำเลย ใช่เธอเคยทำมันมาแล้ว ฉันอาจจะต้องเงียบงับแค่หน่อยละ เยี่ยมไปเลย ด้วยความมุ่งมั่นของเธอทั้งเมืองจะกลายเป็นฝุ่น ไม่ว่าเธอต้องการหรือไม่ เธอได้เริ่มแล้วนะมนุษย์ และตอนนี้พวกเราเหล่าทิมมี่ จะคอยช่วยเธอ ดีเลยใช่ไหม ไม่เอาอะ ฉันคิดว่ามนุษย์ไม่อยากจะให้ความร่วมมือกับเรานะ นี่มันไม่ดีแน่ ทิมมี่ถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวพวกนายจะไปไหนอ่ะ ไอ้มนุษย์โอเคใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม สู้กันอ้าว ฟาวีฮาวดี้ ว้าวทุกคนไปไหนกันเนี่ย จะนายด้วยเหรอเนี่ย โอ้เข้าใจละ นายก็มนุษย์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดใช่ไหม นายโน้มน้าวให้เขาทำแบบนั้นน่ะ เพื่อแลกกับบางอย่าง ฟาวี่ฉันไม่มีความสามารถหรือความมั่นใจนะ ฉันแค่ทำสิ่งที่คนอื่นเขาบอกให้ทำ รู้อะไรไหม ฉันคิดว่าจะทำด้วยตัวเองสักครั้งน่ะ ตายซะ เอื้อ <laughs> โดนเม็ดทานตะวัน ฟิลก็อาจจะแย่เลยนะ งั้นเธอสร้างปัญหาไม่น้อยเลยนะ และเธอก็ยังไม่ได้ออกจากที่นี่เลย เธอมีการเดินทางและเด็กน้อย แต่นี่คือสิ่งที่เธอต้องการเหรอ งั้นไม่เจอกันนะ อ้าวแล้วฟาวี่อยู่ข้างใครกันแน่เนี่ย โอเคมุ่งหน้าสู่ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเมืองอะไร เมืองที่แซนอยู่มันไม่ใช่สโนดินนะมันเป็นเมืองที่แบบไม่มีหิมะ โอเคเดี๋ยว ผมจะตัดไปตอนเจอแซนเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าแซนจะคิดเห็นยังไงเพราะว่า Asgore ก็ได้บอกคนนอกประตูแล้วด้วย อาจจะเจอสิ่งเลวร้ายก็เป็นได้ โอเคเดี๋ยวตัดนะ โอเคมาถึงละ เครดิตก็ไม่สามารถข้ามได้ด้วยต้องรอนานเนี่ย ตกใจเสียงฝีเท้าตลอดเลย โอเคโน้ตก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง งั้นเธอก็คงเป็นมนุษย์ที่ฉันเคยได้ยินมาใช่ รู้ไหม หลายคนตื่นเต้นที่มนุษย์คนต่อไปงั้นตกลงมา ไม่ว่าพวกเขาจะดีใจที่ได้เป็นอิสระ หรือได้ไปดูสิ่งใหม่ที่หายาก หรือจะได้เจอกับเพื่อนใหม่ แต่ดูแล้วเธอมีฝุ่นติดที่เสื้อเธอด้วยนะชิบหายละ เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาหาเพื่อนสินะ แต่ก็ดีแล้วฉันไม่ได้มานี่เพื่อจะมาเป็นเพื่อนกับเธอหรอก ฉันมานี่ก็เพราะว่าเธอมีความผิด เตรียมตัวเลยเด็กน้อย เพราะเธอจะอยู่ช่วงเวลาของแบดไทม์ แย่แล้ว <laughs> โอ้ตายแน่